คำใหญ่ๆมึงดูล่ะครับ มาสิจัดให้เบิ่งคำใหญ่ๆเขาคำใหญ่ๆ อื้อหือ สวัสดีครับ ผม PCTV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิง หรือที่เรียกว่า Pz TV นั่นเอง วันนี้เรามีเมนูหอยเชอรี่อีกแล้วนะครับ วันนี้หอยเชอรี่ตัวไม่ค่อยโตมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโตก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เอามาหั่นให้มันเล็กๆลงเล็กลงเล็กลง ก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับ <coughs> นี่นะครับ ผัดเผ็ดหอยเชอรี่นะครับ ผมเมนูที่นำมาเสนอวันนี้ คือผัดเผ็ดหอยเชอรี่นานะครับ ที่ไปเก็บเอาหลายๆที่มารวมกันนะครับ ถึงจะได้ประมาณนี้ แต่จำนวนมันไม่ค่อยเยอะเหมือนมืออาชีพพวกดังๆเขานะครับ เช่นบ่าวเท้าบัวลงบัวไลอะไรนั่นนะครับ <coughs> ฝีมือก็ เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ เนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะครับ มีข้าวเหนียวนะครับ กินกับวันนี้ แต่ว่าเอาไว้ทางใต้นะครับ มันเกะกะ นี่นะครับ นี่ขาดบ่ได้เลยนี่ <laughs> ใครที่เข้ามาดูแล้วครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ ผมคนละ1ไลค์กะคนละ1ผู้ติดตามครับ ผมดันในสูงสุดกะ10ไลค์นะครับ ผมอย่างมาก ขอขอบคุณหลายๆครับ ผม โอ้มันเอา โคกสมัยนี้ขวดนี้ขวดละ12ครับ เต็มแก้วพอดี <laughs> เบิดอุ้ย เอามือก็อย่าแต่เฮ็ดความเลยครับนี่อ้าวประเดิมครับประเดิม มันจะเป็นยังไงนะครับ ผม เอาเบิ่ง อู้ มันมีผักกลับมาพอนี้ แต่ว่านี่มันมีผักแต่ว่ากระเด็ดนะฮะ เผ็ดทวะ คำแรกอะ สุดยอดเผ็ดมหาเผ็ด สมชื่อแล้วครับผมผัดเผ็ดหอยเชอรี่ ฟังเสียงเบิ่งดีๆครับ ตอนยำครับผม เบิ่ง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  ฟังเสียงเลยฟังเสียงฟังเสียง เป็นได้คักบอ <laughs> ผม เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเบิ่งดู เยี่ยม แซ่บอีหลีครับบ่ได้เว้าเล่นนะครับผม เฮ็ดเองเทื่อแรกผัดเองเทื่อแรก ในเมนูที่ชื่อว่า ผัดเผ็ดหอยเชอรี่นานั่นเอง กดไลค์กดแชร์กันหลายๆเด้อครับฝากเป็นแรงใจให้ช่องผมด้วย กับเมนูนี้นะครับผมบอกตรงๆเลยว่าแซ่บนะครับผมบ่ได้เว้าเอาแบบว่าแบบขี้ตัวเลยครับ ใบกะเพราบุ้ย สุดยอด ฟังเสียงครับฟังเสียงพี่น้อง เป็นยังไง คำเขาก่อนใหญ่ๆแล้วก็ ตักหอยหลายๆครับ โอ้เผ็ดอีครับผมสมซื่ออยู่ครับ พอสมซื่อสมซื่อ ผัดเผ็ดหอยเชอรี่นานั่นเอง <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ย คำใหญ่ๆมึงดูล่ะครับมาสิจัดให้เบิ่งคำใหญ่ๆเขาคำใหญ่ๆ จักตัวบุญนี่จัก 2-3 ตัวเลยแหละครับเอามาหั่นแน่ครับ เข้าปากไปครับ เข้า เผ็ด สุดยอด เดี๋ยวโอกาสดีที่เฮ็ดให้อ้ายให้แม่กินอยู่ เขาก็จมอยากอยู่ครับเฮ็ดแล้วลงซองบ่เฮ็ดให้กินจักเทื่อเพิ่นว่า อย่าเว้าดังได้ ลืม เดี๋ยวสิควบโคก พี่น้อง รู้สึกแบบได้อารมณ์ได้ครับพี่น้อง มีอารมณ์เลยครับ โอ้โห เบิ่งดีๆพี่น้อง เผ็ดขนาด แกมโคกครับพี่น้อง โอ้เย็นเลยแช่ซองฟีดไปยังดี โอ้ยกัดคอ โอ้ย เผ็ดขนาดครับเด็ดมากมาก ไปขี้หวดไปขี้หวด บายเขาครับ เผ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่เห็นว่าบ่ปากนี่เผ็ดเด้ โอ้ย พริกนี่บ่ให้เว้า หั่นใส่ หั่นใส่ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าผมอิ่มแล้วนะครับผม บ่แม่นว่าหยังดอกครับ แซ่บอีหลี เมนูนี้ ต้องยกนิ้วให้ ไผที่มักกินเผ็ดเนี่ย จะสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่ ถูกใจคนกินเผ็ด โอ้ย เด็ดขนาด พวกผู้เฒ่าปากเคี้ยวหมาก ปากปูนกัดปากนะ กินบ่ได้ครับ <laughs> อีหลี <sighs> เผ็ดหลายพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เผ็ดอีหลี <laughs> เผ็ด